ยินดีด้วย ศิลปินสาวเปิดตัวแฟนหนุ่มกลางไอจี หล่อล่ำดีกรีทหาร เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พัคจีมิน หรือ Jamie ได้โพสต์ภาพเคลื่อนไหวคู่กับหนุ่มปริศนาบนอินสตาแกรมของเธอ พร้อมข้อความระบุว่า มีความสุขกันเถอะ ขณะที่ล่าสุด 21 พฤศจิกายน 65 Warner Music Korea ต้นสังกัดของ Jamie ก็ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อในเกาหลีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอและกูมินชอลจากรายการ The Iron Squad ว่า พวกเรายืนยันว่า Jamie กำลังคบหากับกูมินชอลอยู่ในขณะนี้ พวกเราจะรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง หากทุกคนมอบความรักให้กับพวกเราด้วย